สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับวันนี้พามาชมไฮไลท์เกม Monday Night ครับเชลซีพบกับทางเอเวอร์ตันนะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทไว้ด้วยนะครับนี่คือ line up ของเชลซีครับวันนี้มีเซอร์ไพรส์ครับคายฮาวเวิร์ดลงเล่นเป็นตัวจริงขณะที่เกมรับก็ใช้งานเคิร์สซูมาลงสนามบ้างนะครับ เชลซีก็จะบุกจากขวาไปซ้ายครับเอเวอร์ตันไม่มีฮาเมสโรดริเกสด้วยนะครับ ถือว่าทีมไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ มาในชุดเสื้อสีเขียวสีมิ้นท์เลยครับแหมสีเหมือนลูกอมนั่นแหละครับฉายาของพวกเขา ริสเจมส์ครับได้เตะมุมเปิดเข้ามาโมงสกัดไม่ดีจนจะยกยิงสวนเลยครับ บอลไหลแตะออกหลังไปครับแหมช่างกล้ายิงครับจอร์จินโญ่ ลูกนี้ยิงแบบไม่จับครับ ลองกดดูนอกกรอบเขตโทษ ลูกนี้นี่ถ้าโดนบังแล้วตรงกรอบก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะน้ำหนักไม่แรงครับ มาอีกทีครับอลองโซ่เปิดเข้าไปแล้วชกทิ้งเข้ามาพิกฟอร์ด คนเดิมครับแม่จอร์จินโญ่คราวนี้ยิงตามชื่อครับจอร์จิงโจ้ครับกระโดดเหย่งๆมายิงเลยครับ ส่วนทิศทางน้ำหนักไม่ต้องไปพูดถึงครับ เชลซีมาใหม่ครับโอดอยทะลุให้อลองโซ่ขยับเข้าไปในเขตโทษอีกแล้วเปิดลูกนี้ฉลับแล้วเรียบร้อยเลยครับ 1-0 คายฮาวเวิร์สครับดีใจไปก่อนครับเครดิตเป็นของใครไม่รู้ แต่ว่าเชลซีนำแล้วครับ 1-0 ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนี่ครับทะลุมาไม่ล้ำหน้านะครับอลองโซยัดไปแล้วโอ้โหคายฮาวเวิร์สครับยิงไปโดนเบนชลาทิศบ้าบอจริงเชียวครับไม่ใช่เบนชลาทิศครับเบนกอดฟรีครับโอ้เปลี่ยนทางครับ โดนลูกนี้ไปนี่เบนกอดฟรีบอกโอ้ทำไมต้องเป็นกูครับตรงนั้น แทบกรีดครับ เนี่ยครับอลองโซ ยัดเข้ามาแล้วโอ้หลบไม่ทันยิงครับเบนกอดฟรี 1-0 เลยครับแต่ว่าเครดิต คายฮาวเวิร์ดไม่ได้นะครับบอลยาวของคริสเตนเซนครับหยอดมาอลองโซ่มาอีกแล้วครับแล้วซัดลูกนี้ติดเซฟพิกฟอร์ด โอ้ขยันจริงๆครับ แม่แอบสอดเข้ามาเมสันโฮเกตที่เล่นแบ็คขวานี่ตามไม่ทันนะครับ มาอีกบ้างครับเอเวอร์ตันเปิดโด่งเข้ามาปัดทิ้งมาครับเมนดี้ อีโอบี้เก็บบอลได้ไหลย้อนกลับมาอังเดรโกเมสได้ซัดด้วยซ้ายแต่ว่าตรงกรอบเมนดี้บอกรับสบายครับสบายมากไอ้นุ่มบอลแค่นาดนี้ไม่สามารถทำอะไรพีได้หรอก เมนดี้นี่ เป็นคนที่ไหนครับเนี่ยแม่แต่ว่าเซฟได้ดีครับจังหวะนี้ของเมนดี้ นี่เป็นการยิงตรงกรอบครั้งแรกของเอเวอร์ตันด้วยนะครับบอลจากลูกาดีนะครับ ปัดไม่พ้นอันตรายครับเมนดี้ แล้วซัดลูกนี้ก็รับสบายครับ ถ้าเป็นนักคอมก็ ต้องใช้คำว่าไม่ได้แดกครับลูกนี้ แต่อย่าให้เล่นบอลด้วยเท้านะครับเสียวเหมือนกันก็จบครึ่งแรกครับเชลซีนำเอเวอร์ตัน 1-0 ครับ ประตูจาก การทำเข้าประตูตัวเองของเบนกอดฟรีนะครับ อดีตกองหลังของนอริช ส่วนไคฮาวเวิร์สนี่เล่นดีมากนะครับแหมแฟนเชลซีชื่นชมกันใหญ่ เชลซีกลับมาได้ฟรีคิกครับจังหวะนี้อลองโซ ลักไก่ยิงครับแหมเกือบมุดเสาแรกครับแต่พิกฟอร์ดครับเหนียวครับช่วงนี้ โอ้เพิ่งผ่านวันเกิดมาด้วยครับของขึ้นครับแหม ดูครับซ้ายโค้งเกือบเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับมาโกสอลองโซ นี่ก็ทำทุกอย่างครับกระเฮี้ยนกระหือรือเหลือเกินครับอลองโซอีกแล้วครับซ้ายมาโอดอย บอกเด่นกว่ากูอีกครับตอนนี้เปิดเข้ามาฮาวเวิร์ดจับแล้วซัดลูกนี้ 2-0 แต่ว่าผู้ตัดสินไม่ให้ครับโอ้โหเป็นแฮนด์บอลครับ นี่ครับฮาวเวิร์ดบอกโดนที่ไล่กับปีโดนที่ไล่กับ
For Chelsea,
โดนไล่กับปีอ้าวโอ้เป็นคนใต้เลยครับแม่
number 10, Willian.
ดูอีกครั้งครับจังหวะสอดตัวในเขตโทษดีแล้วครับแต่ว่าVAR อีกแล้วครับบอกว่าลูกนี้ล้ำลูกนี้แฮนด์บอลนะครับดูครับแฮนด์บอลครับ ฮาวเวิร์ดบอกอุตส่าห์เล่นดีๆครับนี่ครับภาพให้ดูครับ ไม่รู้โดนแขนท่อนแขน ท่อนขาหรือท่อนอะไรนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินมอง VAR แล้ว ให้เป็นแฮนด์บอลครับไม่ได้ครับ แสงเป็ดอีกแล้วครับแฟนเชลซี เนี่ยครับขึ้นมาครับแฮนด์บอลครับโดยไคฮาวเวิร์สครับ ไม่ท้อบุกต่อครับอ้าวแต่เป็นเอเวอร์ตันซะงั้นครับขึ้นมาหน้าเขตโทษริชาร์ลิสันได้ซัดลูกนี้ครับแหมหลักไม่ดีเนี่ยครับอลองโซหายไปไหนครับแหมเติมแล้วเพลินครับ ซูมาบอกกูคนเดียวเลยนะครับแล้วดูซูมาก็เป๋เหมือนกันครับแหมโชคดีที่เขาวางเท้าไม่ดีครับริชาร์ลิสัน เชลซีมาใหม่ครับจอร์จินโยออกมาทางขวาริสเจมส์หน้าเขตโทษลองใส่ดูก็ไม่ตรงกรอบครับแหม วันนี้ก็ได้โอกาสเติมเกมรุกบ่อยนะครับทางริสเจม ซัดด้วยขวาครับ มาอีกทีครับโคซิชของขึ้นครับแม่ไหลมาให้กับอลองโซ ออกจอบ่อยช่วงนี้ครับออกมาทางซ้ายโอดอยโยกแล้วซัดลูกนี้ครับโดนปลายมือพิกฟอร์ดครับโอ้นี่ก็งานชุมเหลือเกิน เกมรับไม่ช่วยเลยครับพิกฟอร์ด เห็นเหนียวเหนียวครับแม่ทดสอบบ่อยเหลือเกินดูครับขวาลูกนี้ ทำท่าจะมุดเหมือนกันไม่แน่ใจปัดทิ้งเลยครับ หลังเกมถุงมือนี่ทิ้งเลยนะครับดูแล้วลูกนี้ครับแม่
The referee has indicated there will be a minimum
รับบอลไม่พอครับไปรวบขาคายฮาวเวิร์ด เสียจุดโทษอีกครับเรียบร้อยครับ
of 2 minutes added time.
โอ้กองหลังไม่ช่วยกันเลยครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยครับที่คายฮาวเวิร์ด เคลื่อนที่ได้ดีนะครับ แล้ว พอเห็นพิกฟอร์ดออกมาแตะหลบรวบแบบนี้ก็จุดโทษครับ พรวดไปหน่อยครับ จอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าทางไคเวิร์ดแล้วก็มาแล้วครับ เจาะจินโยกระโดดเหมือนเดิมไอ้หนุ่ม อิตาลีอาจจะมีสัญชาติออสเตรเลียไปด้วยเพราะกระโดดแบบจิงโจ้แต่ก็ไม่พลาดแล้วครับ โอ้จุดโทษของจอจินโยครับนี่ครับแหมหันหน้ามองขวาแต่ยิงทางซ้าย โอ้ชั้นเชิงสูงจริงครับ ต้องแน่นอนครับถึงจะยิงแบบนี้ได้ใครจะยิงก็ยิงครับ ผู้บรรยายกูคนหนึ่งไม่ยิงครับไม่กล้าครับกลัวกระโดดลงมาเข่าพังครับ โอ้ยืนยิงยังลำบากครับให้กระโดดยิงมาใหม่ครับแวร์เนอร์หลุดเดียวเบียดดีแล้วซัดลูกนี้ติดเซฟ โอ้โห พิกฟอร์ดบอกวันนี้ทั้งวันครับ กองหลังไม่ช่วยครับเบนกอดฟรีครับวันนี้ร้องกรี๊ดอย่างเดียวครับ ซ้ายลูกนี้ก็ยังติดเซฟครับ โอ้เบียดกระเด็นเลยครับติโมแวร์เนอร์เหลี่ยมดีกว่าแล้วนะครับแต่ว่า ยิงไม่หนีมือเท่าไหร่ครับซ้ายของติโมแวร์เนอร์ ทอมเดวิสครับครองบอลเรียบร้อยครับโดนฉกครับคนหรืองูครับมาอีกแล้วครับแวร์เนอร์ได้ซัดลูกนี้ติดเซฟอีกแล้วครับแล้วกองเต้ยิงลูกนี้ติดเซฟโอ้โหพิกฟอร์ดครับ แม่ มือเป็นระวิงนะครับตอนนี้ ถุงมือนี่ใช้ทีเดียวแล้วทิ้งเลยนะครับ ดูครับ ขาก่อนนะครับตามด้วยมือขวาครับ พิกฟอร์ดบอกถ้าเล่นกองหลังได้กูเล่นเองแล้วครับแม่คนเดียวเลยครับแล้วดูกองเต้ครับยิงโอ้โหใช้ได้แล้วนะครับลูกยิงของกองเต้ ช่วงท้ายครับเชลซีขึ้นมาใหม่ มาที่เมสันเมาส์ครับได้กดลูกนี้เซฟอีกแล้วครับโอ้โหไฮไลท์ พิกฟอร์ดเด่นสุดเลยครับวันนี้ ตัดมานี่เซฟทุกช็อตดูครับเซฟจนท้อต้องรออีกจนเมื่อไรอันหนุ่มกะลาครับโอ้โห คนละอันกันครับ เนี่ยครับขวาของเมสันเมาส์ได้ซัดลูกนี้ไม่ตรง เหมือนจะไม่ตรงกรอบด้วยนะครับแล้วก็จบเกมครับเชลซีชนะเอเวอร์ตันไป2-0นะครับก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของโทมัสทูเคิลที่5เกมในบ้านไม่แพ้ใครเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับอย่าลืม Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ